อากาศกาศไปยืนฝั่งนี้คนหนึ่ง
ไปแล้วนะ
ไปเลยค่ะ
ไปแล้วนะ
พี่วัดขา
อ่าบางไม้ยังไม่เสร็จบางไม้ยังไม่เสร็จ
โอเค เสร็จเมื่อไหร่บอกนะโทรมาบอกก็ได้
เอาลงอีกนิดนึงได้ไหม ได้ยังได้ยัง
จริงๆเหรอพี่พี่เต้ยเช็คให้หน่อย
อะไร
เช็คให้หน่อย ไปแล้วเหรอ ใช่เหรอ
อ่ะพี่วัดขา
ครับ
พี่ณวัฒน์เอาความสำเร็จวันนี้ก่อนค่ะ
กับการภาพรวม
ในที่สุดก็ทำได้อย่างแบบ
อ่า ถ้าพูดถึงเรื่องความถูกใจในการทำ
ตั้งใจ
production ผมว่า อ่าคนคนดูน่าจะชอบ แล้วเราก็เก็บกลิ่นอายของคำว่า Universe ให้มันมีชีวิตต่อเนื่อง แล้วก็การแสดงหรือการ blocking บนเวที พร้อมทั้ง ซี จี แสงสีเสียง moment เนี่ย ผมว่าผมพยายามกลั่นกรองออกมาให้มันเป็นรสนิยมที่ทุกคนรอคอย
ค่ะ
ถามว่ามีความสุขไหมมีความสุขมากกับสิ่งที่ทำไป เหนื่อยไหมเหนื่อยมากเช่นเดียวกัน ตลอด ยี่สิบ วันเต็มๆ ยี่สิบเอ็ด วัน ไม่มีวันไหนที่ไม่เหนื่อย เหนื่อยทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจพอสมควรนะแต่มันก็ผ่านพ้นไปมันเป็นอีกหนึ่งบทเรียนชีวิตที่ทำให้เราเข้าใจตัวเอง เข้าใจโลกมากขึ้น ในสิ่งที่เราต้องพัฒนากันต่อไปครับ
อืม เห็นแล้วชื่นใจเลยใช่ไหมคะ
ก็ภาพรวมชื่นใจคนดูเยอะ แล้วก็ทั่วโลกก็ชื่นชม ก็ต้องขอบคุณทั้งโลกด้วยนะฮะที่แบบชื่นชม ส่วนมีอะไรที่ผิดพลาดไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยในฐานะอ่า Thailand Host Country ครับ
กับผลงานตัวแทนประเทศไทยของเราค่ะ
เออเอ๊อีกนิดเดียวฮะ
น้องวีนา
<laughs> ก็ รองอันดับหนึ่งอีกแล้ว <laughs> นะฮะก็ไม่เป็นไรก็ ฝึกกันเต็มความสามารถแล้วนะฮะแล้วก็คิดว่าน้องก็ทำผลงานเป็นที่ประจักษ์กับทุกๆคนนะฮะไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะฮะสื่อนอกหรือคนต่างประเทศก็ชอบน้องอยู่เยอะมากนะฮะซึ่งเราก็ต้องยอมรับผลการตัดสินไม่ว่าผลการตัดสินมันจะรู้สึกอย่างไร ไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะฮะเราก็เคารพผลการตัดสิน ซึ่งมันก็ออกมาแล้วชัดเจนว่า น้องได้รองอันดับหนึ่ง
บอกคิดว่าจุดไหนที่น้องแบบ
นะฮะ
จุดเอ่อจุดที่
พลาด
อ๋อไม่สำหรับผมน้องไม่มีพลาดครับนะฮะเป็นเป็นไปตามข้อทำไปตามข้อแนะนำ
อืม อืม
แล้วก็เส้นเรื่องในการที่จะต้องเดินต่อไปจนถึงรอบห้าคนนะฮะแต่ว่าคนอื่นอาจจะมีอะไรที่เหนือกว่าหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าเราไม่ได้รองหนึ่งเพราะเราพลาดนะฮะ
แล้วแล้วสิ่งที่ทำให้น้องพาสายสะพายไทยแลนด์มาถึงรองหนึ่งคืออะไรคะพี่ณวัฒน์
ก็แน่นอนความชัดเจนนะครับคือหนึ่งการพัฒนาตัวเอง การมีชีวิตของตัวเองที่จริงๆบนเวทีนะลดการทำการประกวดลงให้เหลือเป็นชีวิตที่ดีขึ้น ให้เป็นเรียวมากขึ้นบนเวที ลดความประมาทใดๆทั้งทั้งสิ้นที่น้องจะประมาทในสมัยก่อน ก็เลือนหายไปหมดทั้งสิ้น แล้วก็น้องเรียงลำดับในการตอบคำถามดีนะฮะแล้วก็มีการไปตาม ข้อแนะนำอย่างเช่นชุดว่ายน้ำก็แนะนำไม่ให้หมุนนะฮะก็ไปตามข้อแนะนำนะทุกอย่างไปตามข้อกำหนดค่อนข้างชัดเจนการตอบมีสมาธิมีโอลา มีทุกอย่างครบถ้วนทุก step แล้วเราน้องทำได้ดีที่สุดในฐานะที่เราเองก็เป็นคนดูแลด้วยนะครับแล้วก็ทีมเราก็ดูแลด้วยครับผม
จริงๆก่อนตัดสินพี่ณวัฒน์มองว่าน้องน่าจะ
โอ้
อยู่จุดไหนคะเอาใจพี่ณวัฒน์เลย
อ่ะคือผมมั่นใจอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ครั้งที่สัมภาษณ์ห้าต้องมีสามต้องมีนะฮะอ่าห้าต้องมีสามต้องมีเพราะเชื่อในการที่อยู่ด้วยกันยี่สิบวันเนี่ยมีความรู้สึกว่าทำยังไงให้เป็นหนึ่งในเอเชียที่เคยบอกไปน้องก็น่าจะเป็นหนึ่งในเอเชียอยู่แล้วความรู้สึกนะฮะณตอนนี้ณณณตอนก่อนประกวดเพราะฉะนั้นถ้าหนึ่งในเอเชียก็ควรจะเข้าไปลึกถึงห้าหรือสามอันนี้เป็น automatic อยู่แล้วที่เราสามารถคาดคะเนได้ซึ่งน้องก็เป็นหนึ่งจริงๆเพราะว่าเข้าไปสองมีฟิลิปปินส์ด้วย
ค่ะ
ฟิลิปปินส์เขาก็ไปรองสามก็เลยเหลือสามคนสุดท้ายพอสามคนสุดท้ายเวเนซุเอลาไปก่อนก็เราก็ในในฐานะเป็นคนไทยเนาะเราก็ต้องเชียร์เชียร์ไทย <laughs> แล้วก็มันก็มันก็มันก็ต้องยอมรับนะฮะว่าน้องทำได้จนเรารู้สึกว่ามันใช่
อืม
นะแต่ผลลัพธ์มันไม่ใช่เราก็ยอมรับในผลลัพธ์นะ
แล้วคุณภาพคนมงปีนี้ล่ะคะ
โอ้ไป
กับเม็กซิโกคนคนที่ได้ครองมง
อ่า เอ่อขออนุญาตขออนุญาตไม่พูดถึงแล้วกันนะครับเพราะว่าเอาให้แฟนๆนางงามเป็นคนเข้าเป็นคนพูดถึงดีกว่า
อืม
สำหรับผมผมขอแสดงความเคารพกับผลการตัดสินแล้วก็ไม่อยากให้เกิดปัญหาใดๆกับตัวผมและองค์กรแต่ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนะฮะแล้วก็มันสามารถที่จะไปอ่าไปไปคิดว่าชอบหรือไม่ชอบนะฮะด้วยด้วยตัวทุกๆคนที่ดูอยู่นะครับแต่ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าในเงื่อนไขหลายๆเงื่อนไขนะฮะเราอาจจะจำยอมต้องจำนนในบางเงื่อนไขก็ได้ครับ
แสดงว่าพี่ณวัฒน์
Mister Nawat,
Mister Nawa,
Yes.
how you
I want to ask you for the health of Miss Jamaica.
Uh, she's okay. She's fine. She moved the hospital already.
Okay, thank you.
Thank you. Thank you so much.
Mister Nawa, how you feel the new Miss Universe, Fatima Bosch?
<laughs> Okay, she's uh, uh con- first of all, I congratulations for her success. Yeah, but I didn't saw her yet uh, since she crowned. So I would like to congratulate uh, direct to her. I still looking for her at this moment. But by the way, I so much happy to make a huge event for seventy-fourth Miss Universe to uh, one hundred twenty girls all around the world. That is the most important meaning from us for M G I and Thailand. Yes.
Mister Nawat, uh, how you feel with the organization and, by the way, with the result to the Miss Universe twenty twenty-five?
จุดแข็ง
Oh, I can I cannot say anything about the result, but I always respect. If the judges uh, and organization they choose it already, so uh, we have to accept. We have to accept. But by the way, Uh, depend on the uh, the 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 fans, depend on the beauty pageantry fans, what they think about. I waiting to see the feedback uh, from the uh, from their home, uh, from the people in the event. But for me, I respect everyone. Uh, the result is coming up.
You want to send some message to all the fans from Mexico?
Okay, uh, for Mexico, congratulations, because I know now I think it's the time for celebrate, the time for have fun and success. And I do hope when she homecoming, a lot of big event waiting for her. By the way, uh, uh, I do support and uh, congratulations again for Mexico fans.
พี่ณวัฒน์มาพูดถึงการจัดงาน
Thank you so much.
พี่ณวัฒน์
ครั้งนี้ครับ มันส่งผลดีต่อประเทศไทยยังไงบ้างครับพี่ณวัฒน์
เออ เป็นคำถามที่น่าถามบ้างนะฮะ
ครับผม
<laughs> นี่เราเอาประโยชน์เข้าประเทศบ้างเถอะ เออ ก็ดีใจตรงที่ว่าฝรั่งที่มาทำงานร่วมกันเนี่ย เขาบอกว่าเฮ้ยฝีมือของ เอ็ม จี ไอ คุณเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าประเทศไทยหรือประเทศในอาเซียนเนี่ย จะทำงานได้ professional เราภูมิใจจริงๆ ตากล้องทุกคนทุกจุดเราไม่ได้ใช้ต่างชาติเลย ทุกจุดนะฮะ ทุกจุดทุกที่ทุกเวลายกเว้น commentator ซึ่งไปบล็อกไว้อยู่ข้างหลังเวทีในมุม อันนั้นเป็นกล้องเทเลมอนโดที่เขาตั้งค้างไว้ ก็เลยต้องสวิตช์ค้างเพราะไม่ต้องใช้มุมกล้อง ที่เหลือทั้งหมดที่เราเห็นเทคนิคทุกอย่าง Thailand Made in Thailand only นี่คือความภาคภูมิใจ และเราสามารถทำ scene ทำแสงนะทำ mood and tone ทำกราฟิก ให้มันว้าวได้ทุกๆ scene ผมว่าเราไม่ไม่เป็นสองรองใครในโลก เพราะฉะนั้นอยากให้คนไทยนะครับพยายามช่วยกันนะครับ support ฝีมือของคนไทยเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง วันนี้เราก็เห็นว่าเจฟซาเตอร์นั้นเป็นคนที่ success บนเวทีมากนะฮะ แล้วก็เจฟเป็นคนที่ขยันเหลือเกิน เมื่อวานนี้มาซ้อมอยู่ด้วยกันครึ่งค่อนวัน แล้วเมื่อเช้ายังมาก่อนใครมามาหลังจากผมนิดนึงผมมาตีสามไม่ถึงตีสามเจฟมาตีสามครึ่งถามว่ามาทำไมตกใจอยู่ เปลี่ยนใจอยากร้องสดนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นนั่นคือความ Amazing ของคนไทย
ค่ะ
นะเจฟซาเตอร์ร้องสดนะครับ แต่ว่าถามว่า record ไหม record ไปแล้วนะฮะ แล้วก็มีคิดว่าจะ record half sync แต่สุดท้ายด้วยความเมามันของน้องนะฮะ น้องบอกไม่เอาดีกว่า มันจะได้รู้สึกว่าไม่ perfect จนเกินไปนะฮะ ก็เลยขอร้องก็เลยกลายเป็นที่มาของอน้องมาแต่เช้ามืดเพื่อมาขออซ้อมอีก สามสี่ รอบด้วยตัวเองกับเพลงกับ backing track
พี่ณวัฒน์รู้สึกว่าเลือกคนไม่ผิดนะคะที่เลือกเจฟ
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดเรื่องเจฟไม่มีปัญหาเลยครับ
อ่า
เพราะว่านาทีนี้ถ้าชายก็ถ้าเดี่ยวๆก็น่าจะเป็นเจฟที่ไม่ใช่มีคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนคู่จิ้นเขาจะมีอีกแบบหนึ่ง
Our question from
Thank you.
Yes.
Hi, Mister Nawat, Poder Latino U S A.
Thank you again for your hospitality and your attention to detail.
Welcome.
My question is, an event of this magnitude, how much does it contribute to the economy of Thailand?
Okay, I think it's a, uh, it's a quite a lot uh, because of you know in this place we have more than ten thousand, uh, ten thousand people coming up, and always uh, they spend like a, a week. So they spend a lot of money, they sharing a lot of message, and they get a lot of value for Thailand as well. And after we present them by the V T R to the world, uh, so many places that are very such amazing. I do hope on Christmas and New Year Eve, uh, we will coming more and more for Thailand. Thank you for coming. อย่าลืมมาเที่ยวเมืองไทยบ้านของฉันนะครับ
พี่นวัดได้มี
<laughs> Thank you so much for your support. Thank you so much for your share the message.
Thank you for your attention to
Welcome to Thailand at any time. Safety, save money, more fun in Thailand.
A lot of shopping.
<laughs> Shopping, safety,
ขอ ขอย้อน โมอ่า
save money.
Where will Mexico will be living?
I don't know. I don't have any idea. Yeah, because I couldn't find anyone. Okay.
ขอย้อน moment นิดนึงได้คุยกับวีนาหรือยังคะได้แสดงความยินดีพูดอะไรกับน้องไหมคะอ้าว
อ๋อคุยอ๋อขึ้นมายืนคุยบนเวทีเลย
บนบนช็อตนั้นแหละพี่พี่วัดคุยอะไรกันบ้าง
พี่ณวัฒน์เออพี่ณวัฒน์คุยอะไรกับน้องบ้าง
ก็บอกว่าเอ่อเอ่อไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
อ่า
ไม่ต้องเสียใจนะ ทุกอย่างเนี่ย มันทำเต็มความสามารถ และผลลัพธ์มันก็ดีเนาะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ได้ที่หนึ่งนะฮะ แต่เราก็ได้พิสูจน์ว่าเราก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ แล้วก็เหตุการณ์ครั้งนี้จะทำให้คนรักวีนามากขึ้น และจะทำให้วีนาคือสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่ทำให้รู้ตื่นนะฮะ แล้วก็รู้คนมากขึ้นนะฮะ รู้จักกันมากขึ้น
มีเสียใจไหมพี่วัด
อ๋อ ทุกคนต้องเสียใจครับ ถามว่าผมเสียใจไหมผมก็เสียใจ แต่คนที่เสียใจมากคือวีนา
วีนา
ผมว่าน้องเสียใจแล้วน้องก็มองแล้ว อืม ก็จับมือน้องก็บอกว่าครับ ตามนั้น
อืม
นะฮะ จบแล้วครับ นะฮะ ลองหนึ่งนะครับ ก็ดีที่สุดนะฮะ ก็ ก็เสียดาย ถามว่าเสียดาย ก็เสียดายครับ นี่คือการประกวดครับ
หลังจากจบแล้วได้มีการคุยกับคุณแอนไหมครับว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้
คุยกับใครนะ มันก็มีประสบการณ์ ตั้งแต่วันที่สองของการทำงานในในทริปนี้ จน moment สุดท้ายที่เราจะต้องประคับประคองให้กับทุก ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้น
Hi, Nawat.
นะฮะ รวมถึงนะฮะ moment ที่หลังจากจบแล้ว เดี๋ยวเราจะไปประคับประคองวีนาต่อนะฮะ
Hi, Nawat. What, what's your transition like from M G I to Miss Universe?
พี่ณวัฒน์ค่ะ อ่า
What do you, your transition from M G I to Miss Universe?
Say- Second? Yes, we are collaborate. Yes, uh, we working together. Don't worry anything because we have a good relationship and we get along together before Mister Wu leaving. He coming to talk. Okay. Uh, so, uh, he always support M G I and we going together. We working together. Yeah, not any question, not any uh, any problem anymore.
Congratulations.
Thank you so much. Thank you for coming. โอเคเนาะ
เอาตอนเขาจบก่อนก็ได้
เอาไม่ไม่เอาภาษาไทยกันเถอะเร็ว
พี่ว่าค่ะ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไปกันเรื่อยๆนะฮะ
อ่าพี่วัดเรื่องที่ผ่านมามันร้อยล้านเรื่องอะเนาะเราได้เรียนรู้อะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นบ้างการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้
ครับ ผมว่าหลายคนคงเข้าใจนะ แต่ว่าถ้าอยากให้ repeat ผมว่าเจ้าภาพทุกปีที่เกิดในประเทศไทย เป็นเจ้าภาพที่มีความกดดันสูง มีการลงทุนสูง นะฮะแต่สำหรับผม <coughs> ในปีนี้ผมก็เรียนตามตรงว่าผมก็สร้างประวัติศาสตร์โดยที่ ผมไม่ได้ขาดทุน นะไม่ได้ขาดทุนครับ จริงๆครับไม่ได้โกหกเลยไม่ได้ขาดทุน แต่ไม่ได้กำไรเยอะอย่างที่คิด นะฮะแต่ก็ยังเอาตัวรอดต้องขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ๆที่จ่ายหลายๆสิบล้าน ช่วยทำให้ผมมีชีวิตอยู่ได้นะฮะอย่างเช่น เคที่กระแตจ่ายสามสิบล้านเป็นเงินสดๆนะฮะก็ขอบคุณจริงๆที่ทำให้เราอยู่ได้สปอนเซอร์อีกหลายท่านที่ไม่ได้พูดก็จ่ายเป็นสิบนะฮะที่ภูเก็ตก็จ่ายกันเยอะที่พัทยาอีกที่จ่ายเป็นเงินสดด้วยนะครับเราพูดเฉพาะเงินสดและการขายบัตรก็ตามเป้าหมายนะครับประมาณเจ็ดสิบล้านเป็นเงินสดๆแล้วก็กิจกรรมอื่นๆที่เรายังมีอีกนะครับที่เราสามารถเก็บเงินได้ก็ถือว่า เราก็เป็นครั้งแรกมั้งฮะที่ไม่ขาดทุนแต่ว่าถามว่ากำไรพอคุ้มค่าเหนื่อยไหมถ้าถามว่าคุ้มไหมก็ต้องพูดกันตามตรงว่าไม่คุ้มครับ เพราะว่าเราใช้ทีมใหญ่แล้วทีมเราเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบคนที่เป็นประจำนะฮะไม่รวมเอาซอร์สไม่รวมช่างแต่งหน้าอะไรเงี้ยซึ่งเราหามทุกวันเราทำงานหนักทุกวันและเราใช้อุปกรณ์ในการทำงานเยอะรถราเยอะมากๆทุกอย่างเยอะไปหมดทุกอย่างที่เยอะมันคือเงินทั้งหมด ก็ดีใจตรงที่ว่ามัน break even คือมันคุ้มทุนนะฮะแต่อาจจะเหลือกำไรแค่นิดเดียวนะฮะคล้ายๆขายไก่ย่างฮะกำไร
มีโอกาสจะเป็นเจ้าภาพอีกไหมคะ
Mister Nawat.
มีโอกาสจะเป็นเจ้าภาพอีกสักรอบไหม
โอ้ตอนนี้ยังไม่คิดครับแต่ว่าในอนาคตไม่แน่ก็ไม่กล้าปฏิเสธร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าคนเราเราไม่รู้อนาคตแต่ตอนนี้
อ่า
ก็ขอไปตั้งสมาธิกับ Miss Grand Thailand และ Miss Universe Thailand แล้วก็อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่เพิ่มเติมจากการที่เมื่อกี้นั่งดูอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็เกิดนิมิตขึ้นมาถ้าเกิดตัดสินใจทำเดี๋ยวคุยกับทีมก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบครับนะฮะแล้วก็ Grand International
Mister Nawat, I just want to uh, thank you for being the host. Thailand is a beautiful country. And I have a question.
Thank you so much.
Will we see you in Puerto Rico?
Yep.
Yeah.
Okay, she very stunning.
<laughs>
Uh, can I say Puerto Rico and also Colombia?
Yes.
Uh,
Oh!
<laughs> so many, so many because of uh, I, I like them. I like them. Not only uh, Puerto Rico. She's very good walking. Yeah, so many, so many good personality, good heart, and work hard. But I respect uh, the selection committee, the judges, because of I don't know exactly how they uh, how they choose, but we have to respect them. When they choose it, okay, I cannot say anything. But by the way, uh, I would like to sharing my message to her, to Puerto Rico, to Colombia, to Dominican Republic, to Latina. Okay, uh, see you sometime in Thailand.
บอสครับมีผลได้ได้ มีโอกาสได้เห็นผลคะแนนบ้างไหมคะหลังบ้าน
Actually, Puerto
อ๋อไม่ได้ดีกว่าครับ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
actually, I'm from Puerto Rico.
<laughs>
You going next year?
Yes, I will I will I promise you I will because Puerto Rico
So send a message for Puerto Rico.
Okay uh for tonight I think uh Puerto Rico, she's one of the stunning girls, very good walking. I like how to walk and personality very much. So uh for uh seventy-five Miss Universe,
Yes.
it's like a celebration for three quarter.
Yeah.
So I believe that Puerto Rico will make a very huge event and a lot of activity and also the production. I can't wait to see you there. See you in Puerto Rico.
Thank you and welcome.
Always support you.
Welcome home.
อ่า
Thank you. อ่า
ชุดประจำชาติล่ะครับบอสได้ประกาศ
เดี๋ยวคืนนี้ประกาศทุกอย่างครับ ตอนสองทุ่มเป็นต้นไป ที่งานปาร์ตี้
Now vas a acabar de decir que va para Puerto
นะครับ แล้วก็ประกาศควีนทวีปด้วย
ค่ะ
นะฮะประกาศอะไรก็ไม่รู้ก็มีอะไรก็ประกาศหมดครับคืนนี้ครับ
หลังจากนี้วีนาก็ต้องไปปฏิบัติภารกิจต่างประเทศอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ปฏิบัติธรรมก่อนไหมฮะ <laughs> หยอกหยอกหยอกให้ผมได้สัมภาษณ์แบบสนุกมั้งก็ได้นะ
อ๋อ
<laughs>
วิวิวิวีนาเหรอ
ค่ะ
ต้องไปปฏิบัติภารกิจหรือปฏิบัติธรรมฮะ
เลย
ไปก็ฝึกก่อนฝึกก่อน
<laughs>
ภารกิจก่อน
นะอ๋อนะตอนนี้ยังไม่มีครับนะฮะยังไม่รู้อะไรมากไปกว่าที่ต้องไปอ่ะต้องไปโรดโชว์นะฮะอยู่ประมาณสองสัปดาห์ในเมืองไทย
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะซึ่งต้องไปกันสามคนก็อันประกอบด้วยนะฮะมีเวเนซุเอลาแล้วก็มีวีนาแล้วก็มีเม็กซิโก
อ๋อ
ก็ไปภูเก็ตไปพัทยาไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแสดงว่าอยู่เมืองไทยอีกสักพักหนึ่ง
นะ อยู่จนถึงสำหรับผมผมดูแลจนถึงวันที่สี่
ธันวา
ธันวาคมนะฮะตารางผมมีแค่นี้ก่อน แล้วก็อยู่กับทางทีมผมผมเดี๋ยวก็จะแต่งตั้งคนดูแลให้
ค่ะ
นะฮะส่วนตัวผมเองก็อาจจะดูอยู่ห่างๆแบบห่วงๆครับ
แห่วีนาไหมคะปีนี้
<laughs> อะไรนะ
จะแห่วีนาไหมคะ
ก็แล้วแต่ถ้าทุกคนอยากให้แห่เราก็แห่ให้นะ
เอ
อ่า
ครับ แต่ว่าเวลาแห่เราต้องมานะฮะ
อ ค่ะ
ถ้าหลงเหลงไม่เอานะเอ
เออ
อเราหลงเหลงไม่เอาก็เอาเป็นว่าเอามันจบไปละ
ค่ะ
นะฮะก็อยากจะพูดว่าขอบคุณแฟนนางงามชาวไทยทุกคนละแล้วก็ international fan beauty pageantry as well ก็ขอบคุณที่ support เวที Universe ขอบคุณที่ support Thailand ขอบคุณที่ support วีนาแล้วก็ uh, I think uh, Miss Universe ยี่สิบสี่ เนี่ยก็เป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบนะถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องอื่นที่เราควบคุมไม่ได้ เราทำเต็มความสามารถนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการได้ดู และได้รับความรู้สึกในส่วนที่รู้สึกสบายอกสบายใจกลับไปนะฮะแล้วก็อย่าลืม
มีเรื่องอีก
support กันต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าเสียใจฟูมฟายนานนะฮะ
อ่า move on เหรอ move on
move on เหรอคะให้ move on เหรอคะ
move on หรือ move down ฮะ
อ่า
โอ้
ว่า Move on move on move on
เอามาถึงวันนี้ค่ะ ทุกอย่างจบแบบบริบูรณ์แล้วเนาะแบบสมบูรณ์สวยงามอย่างเงี้ยอยากพูดอะไรกับตัวเองไหมคะพี่ณวัฒน์เจออะไรมาเยอะเหลือเกิน
ก็ เออเป็นคนอดทนขึ้นเยอะครับ เปลี่ยน character ตัวเองได้เยอะมากกับการเรียนรู้ครั้งนี้ จากเป็นคนที่ตรงไปตรงกลับชัดเจน แล้วเป็นคนที่ต่อสู้ได้แบบชัดๆ แต่ว่าการที่เราอยู่กับคนหลาย ๆ หมู่นะฮะคนหลายหมู่นะฮะไม่ใช่หมู่มาก คนหลายรูปแบบ เราก็จำเป็นจะต้องพยายามประคับประคองตัวเราให้มีชีวิตอยู่ได้นะท่ามกลางที่ไม่มีใครเสียผลประโยชน์มากจนเกินไป ประเทศเราก็ไม่บอบช้ำ
ค่ะ
นะฮะสำคัญเลยตรงนี้แล้วทำให้วีนามาจนถึงรองหนึ่งได้
อืม
นะครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราใช้กลยุทธ์ที่นะก็ต้องมีการปรับนะเพื่อเพื่อเพื่อแปลงสภาพสิ่งที่มันเกิดขึ้นกลายเป็นพลังของพวกเราดีกว่าครับ
อืม
ขอบคุณนะฮะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่
ภาพนี้ก่อนนะคะ
แฟนนางงามไปไหนหมดล่ะอาร์ตี้ไปร้องไห้แล้วยัง
เพียตีร้องไห้
ต้องต้องมานะคะบอส มินิขอ
กล้องแบ
mini heart ด้วยได้ไหม
โอเคก็ถอยหลังได้ไหม
พี่พี่พิกาดหลบนิดนึงได้ไหมคะ
พี่ขอหนู
อยากให้บอสเด่นมากๆ
อุ้ย
เออ
นั่งบอสโอเคค่ะโอเคครับบอสกล้องนี้ค่ะ
สุดๆเลยละบ้า
พอพอเห็น
หนึ่ง
ก็ก็
พอเห็นผลนี่มือตกกับพื้น
บอสขา บอสขามอง
ใจวุ